สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ อำเภอจะนะนะครับบริเวณ ตัวอำเภอเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ดอกทานตะวันนะครับทุกคน เดี๋ยวพามาดู การจัดสวนของเทศบาลของ ทางตะวัน ไม่ใช่เทศบาลของอำเภอจะนะนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูเลยนะครับสวยมากนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบริเวณ ตลาดวันอาทิตย์นะครับทุกคนบริเวณวัด เดี๋ยวผมพามาดูนี่ครับ ดอกทางทางตะวัน ตอนนี้ก็จะก้มหัวหมดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ ทางตะวันก้มหัวหมดแล้ว ก็มันจะกลายเป็นเม็ดแล้วนะครับทุกคน นี่ดูต้นนี้นะครับมีแมลงมีผึ้ง มาเก็บดอกทางตะวันด้วย เก็บน้ำหวาน ยาวมากประมาณ ห้าร้อยเมตรได้ห้าร้อย สี่ร้อยเมตรได้ ผมจะพามาดู ลานถ่ายรูปนะครับทุกคน นี่ครับ ผมพาดูใกล้ๆ สวยมากทุกคน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายจากนี่ไป สุดเลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับทุกคน มีมุมถ่ายรูป เยอะมากทุกคนตลอดสาย ตรงนี้ก็จะมีรูปเบียร์กับ เอาหน้ามาไว้ตรงนี้ได้นะครับทุกคน ดูบรรยากาศ สวยมากตอนนี้ก็ ดอกทานตะวันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาพามาดูเมล็ดมันนะครับทุกคน ใครสงสัยเมล็ดเป็นยังไง นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันอ่อนอยู่เลยมันอ่อนอยู่นะครับทุกคน ก็ สวยมากตอนมันบานนี่สวยมากผมมา ผมมา ตรงช่วงนี้ก็ ทานตะวันก็กุ้มหัวหมดแล้ว บรรยากาศด้านนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคนผมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพามาดูดอก ดอกปอเทืองนะครับ มาถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับทุกคน นี้ก็จะเป็น ทางรถไฟนะครับทุกคน นี่ครับเป็นสะพานเมื่อวันที่สิบสี่เขาจัดงานวันวาเลนไทน์บริเวณนี้ เขาจัดงาน วันวาเลนไทน์จดทะเบียนสมรส นี่สัญลักษณ์ของอำเภอจะนะนกเขานะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก มีมะพร้าวด้วยมะพร้าวสีส้มไหม ดอกปอเทืองนะครับทุกคน ดูบรรยากาศนะครับทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งเป็น บริเวณหอนาฬิกานะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูทางตะวันอีกที่หนึ่งนะครับ บริเวณหอนาฬิกาจะนะนะครับ พามาดูดอกทางตะวัน วิ่งครับวิ่ง นี่ก็จะเป็น นกเขานะครับ ของจะนะ บริเวณสี่แยกไฟแดง ด้านโน้นก็จะไป หาดใหญ่นะครับด้านนี้ก็จะไปปัตตานี นี่ก็คือหอนาฬิกาจะนะนะครับทุกคน ของจะนะเมืองน่าอยู่นะครับ เมืองหลวงนกเขา ของดีจะนะนะครับนกเขาจะเป็นนกเขา นกเขานะครับ กองทุน โรงไฟฟ้าจะนะนะครับ บรรยากาศดีมาก ด้านนู้นก็เป็นหอนาฬิกา เป็นสี่แยกบริเวณสี่แยกไฟแดง ใครจะไปหาดใหญ่หรือปัตตานีก็จะเห็นนะครับบริเวณนี้ เป็นสวนนก กรงนกเขา นกเขานะนี่ก็จะเป็นสระ สระค่อนข้างสกปรกหน่อยนะ ดอกตะวัน ตอนนี้เขาก็จะปลูกดอกทานตะวัน เป็นจำนวนมากเลยบริเวณนี้ ถ้าดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศบริเวณ ริมถนนนะครับ บริเวณสายปัตตานีหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ นะครับทุกคน ด้านนู้นก็อีกด้าน คลิปนี้ก็พามาดูความสวยงามของอำเภอจะนะ กันนะครับ สวยงามของอำเภอจะนะ สวยมากบรรยากาศดีมาก ก็คลิปนี้ก็ พามาดูความสวยนะ ก็คลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี